มื้อนี้เฮาก็สิมาปิ้งผักกันจองกันเนาะสิซุปผักกันจองมื้อนี้หั่นกินแลง อันผักกันจองเฮาก็สิอยากดำจักหน่อยเพราะว่าเฮาอันใส่ตู้เย็นไว้หลายมื้อแต่ก็ใส่ได้อยู่ค่ะ มื้อแลงนี่คือสิแซ่บคักว่าโอ้ยลูกหลานซอยข้าวให้แม่แหน่เด้อ จ้าซอยข้าว
โอ้ย
มีข้าวเย็นมาดิ
มีข้าวเย็นตัดไว้นะตัดเอาไว้ทางเทิง
อะไรคือตัด
เอากระดำละตัด
อันนี้อันนี้อันนี้อันไม่บ่
ข้างล่างอันใหม่
อันมาอยู่ใต้ อันมาอยู่ใต้อันอันนั้นอยู่เทิงอันเก่าหัน
ก็เมื่อกี้คว่ำไปแล้วก็อันใหม่ก็ต้องอยู่ข้างล่าง
ก็หนูคว่ำแล้วลูกเออนั่นแหละ
อันใดคืออันใหม่
อันมาอยู่ใต้นั่นล่ะ
อันนี้อันใหม่ อันนี้
โมเมนอันนี้อันใหม่
อันนั้นมันสิกลงทางใต้แล้วลูกวังหัน
อันเขาคุก
นี่ละอันนี้ละอันใหม่นี่นี่จ้าอันนี้ละอันใหม่
อันนี้อันใหม่ เจ้าของอะไรมั่ว
อันนั้นมันข้าวเย็นตัวนั้น
เอออันนี้มันเป็นข้าวมาอันนี้เป็นข้าวเย็นอุ่นมันต้องแบบว่ากินอันอันเหนียวก่อนใช่ไหมอืมมันสิงงกันไหมอันกันเก่านี่ล่ะ
เออนั่นแหละ อันเขาเอาเขาเอาโป๊กทั้งเทิงแล้ววันนี้เขาซิกลงหันน้ำเลยอยู่ทางใต้เวลาเขามาเทมันจะขึ้นอยู่ทางเทิง
เออ
สับสน
เออ
สับสน
ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้บ่เคยเห็น
บ่เคยเหตุเลยลูกเคยกับบ่เคยเหตุเอาไว้เป็นลูกเคยแล้วบ่
เป็น
จะไปเป็นลูกวันนี้
เอาสรุปว่าเป็นลูกบ่ดิ
เป็นลูกเขยละหนึ่ง
เอฟซีว่าฉันเป็นลูกเคยแล้วก็เป็นลูกเคยก็ได้
เออ
ก็เลยบ่มีลูกจักคนมีแต่ลูกไผ่กับลูกเขย
หอนเฮ้ย
สรุป โอ้ย
โอ้ย
จะเมียนว่าไง
โอ้ย
มันหอน กินข้าวโหยเกียร์ไหมข้าวร้อนๆเนี่ยโหยเกียร์ได้นะ แซ่บนะข้าวโหยเกียร์น่ะ
แซ่บได้ข้าวฮ้อนๆห้วยเกลือ
คืออันนี้ทำแบบนี้ไม่ให้มันอย่างเงี้ยไม่ให้เป็นไอใช่ไหม
เอาใจให้มันเบิดอายมันจังบ่ซื่อ
อุ้ย จะเบิดบ่เบิดอ่ะ อันก็ใหญ่แหละ
โอ้ย
โอ้ย
แบ่งบ่ทอกัน
นี่
พริกหน่อยก็ใส่หน่อยตัวลูก
เออล่ะลืมเลย
โอ้
ไม่เหนื่อยบอกเลย
สามแบงสี่แบง ค่ะวันนี้เราสิมาเก็บผักหอมไปใส่ซุป
นี่
ค่ะ ต้นหอมบัวเฮา เป็นไงสุรชัยเราปลูกไว้ให้ บ่ต้องได้ไปซื้อ ท่านว่าอยากกินซุปก็คือมาลิเอาค่ะ
ค่ะ
แห้งลิมันแห้งแตกเฮาสิเอาใบที่มันมีอันสี่
อืม
ถ้าสามเฮาก็บ่ลิ ค่ะบัดนี้เฮาสิมาเก็บหอมปีค่ะ หอมปีก็คือหอมใบเลื่อยบ้านเฮานี่ล่ะ
นี่ อันนี้ก็รีเอาคือกันบ่แม่
ลิเอาคือกันเพิ่นก็สิได้
อ๋อ
แตกใหม่
อืม
งาม ตัวใดมันบ่สวยเฮาก็เอาออก
ค่ะ
ค่ะหอมมันป้อมกับหอมมันสะระแหน่เฮาเก็บไว้แล้วค่ะเฮาสิเอาตั้งแต่หอมปีกับหอมบัวนี่แหละไปใส่
อืม ค่ะ
ค่ะ นี่เอาใบไต้มัน ก็สิได้งาม
อืม
จะแตกไหมค่ะ
ค่ะ
พอละค่ะซ้ำค่ะบัดนี้เราก็จีพริกจีกระเทียมจีหอมแดงได้แล้วเราก็สิมาตำกันค่ะ
อืม
ไม่ไม่ตำใส่ผงนัวเลยเหรอ มันจะได้ละลาย
เอาใส่สิหนูชอบก็ใส่
นิดเดียว นิดเดียว ใส่นิด
เต็มช้อน
นิดเดียว
เออนั่นแหละพอแล้วเพราะว่าอันนี้มันจะออกหวานอยู่แล้ว
อ่า
จองออดหวานเหรอ กันจองออกหวานเหรอ หั่นไหม
หวานก็มีขมด้วย
หั่น หั่นไหมคะ
หั่นค่ะหั่นถ้าตำเบิดยาวก็ได้แต่ว่าเวลากินมันน่ะลำบาก
มันคุยไง ไม่ได้คุยยาวๆ
ค่ะ ได้คุย
คือตัวละเนาะ ปวด
มื้อนี้มีลูกมือค่ะ
<laughs>
เพราะว่าแม่บ่ค่อยสำบาย
คุณแม่ไม่สบายนะคะ
ค่ะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยหอยหั่นไงปะ
ส่ำนั้นน่ะ
โอ้ย
คันแม่นนั่นนั่นใครอยากใส่ปลาทูหรือว่าใส่หมูสับก็ได้เด้อค่ะแต่แม่นี่กินแบบบ้านๆซุปกินแบบบ้านๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะตามใส่น้ำปลาแดกเฮาซื่อๆนี่ล่ะ
ซุปกันจอง ซุปกันจองหรือแจ่วกันจอง
เออแจ่วผักกันจองเพิ่นเอิ้น
อันนี้ก็ใส่
ค่ะใส่ผักกันจองลงไปบัดนี้ไปตำให้มันได้ที่แล้วลูกมือซอยให้แล้วค่ะมาตำให้มันนุ่มๆตำให้มันเข้าเข้าปลาร้าก็มีผู้ซอยหอมให้เรียบร้อยโอ้มื้อนี้คือสิแซ่บคักอยู่ดอกเด้อค่ะเด้อ เอฟ ซี ทั้งหลายก็มากินนำกันเด้อค่ะ
ชมใบเลื่อยอีหลีปักมือ มันแก่เฮ้ย
เก็บเอาใบแก่มันเนาะ
เฮ้ยเจ็บใบคมมากทุกคน
อืม
เออ
เอ้า
เออเออเอออีหลีแม่
โอ้ยเลือดออกก็ระวังนะแม่ลูกอันนี้เราก็สิมาอั่นใส่น้ำปลาร้าเราตำได้ที่แล้วจั่งแซ่บเนาะ
อะไรเมื่อกี้เห็นหยิบ
มันเป็นภาพลวงตา โอ้ยตะแคงสันเสร็จอยู่
เห็นหยิบออกมาจากแค่
ค่ะเราใส่ ปลาร้าต้มมันหมดปีกลูก
ว่าใหญ่มังกร
นี่อย่าง
พอเห็นนะเมื่อกี้
เราตำใส่ปลาร้าแล้วเราใส่หอมบัดนี้
อืม
อืมลูกเอาใส่ให้จั่งซี้ก็สิเอาแบบนี้ล่ะ
ยกเขียง
ยกเขียงเลย
อืม
นี่นี่เอาไว้โรยหน้านะ
ว้าว แจว อันนี้คือแจวแล้วทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากใส่ปลาทูก็ใส่ไปเลยนะ
ปลาทูใส่หมูสับก็ได้ได้หมดเลยอันนี้เราเอาแบบบ้านๆกินแบบโบราณอืมอ่ะ
ก็ยำมังกรชิม
เตรียมซิมแล้วบ่นี่
เตรียมชิม ยัง
อ๋อเป็นห้วยบ่อย
เออเอาไว้ห่อ
มีความสวยงามดิ
โอ้มีแต่หอม
มีแต่โฮม
คุณมังกรมักหอม
อืม
โอ้ลูกไผ่ข่อยมักหอม
ไพ่แม่จ้า
ลูกไผ่มักหอม
อื
บ่แม่นเว้าผิดติลูกสาวข่อยเด้อ
ม
อ่ะ แต่งหน้าให้กันเด้ออ่ะ
แต่งหน้าให้กันด้วย
อืมแต่งหน้าเพิ่นก็ได้
เออสร้างมันมันซ้ำซื่อๆดอกมันอยู่ในตู้เย็น อืม
เอ้า
มันจะมีรสชาติ อันออกขมฝาด แบบอ่าแบบผู้เฒ่า
อืม
ก็คือ
มักนะครับ
อืม
รสผักกาดจองเฮาหั่นล่ะค่ะ
อืม ครับ
ถ้าไผเคยได้กิน
นั่น
แต่ว่า ถ้าใส่ปลาทูกับหมูสับเนี่ยสิแซ่บกว่านี้
อืม
แต่อันนี้เขาเสร็จแล้วแล้วอืมแม่แซ่บแซ่บอืม
อืมแซ่บ
อืม พูดละ
แซ่บแหล้วเนาะ
เมนูมันนี่ แจ่วผักกันจอง